สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธ์ตุลากันค่ะ อันนี้คือพริกน้องเตือนใจวรรณาค่ะ น้องเตือนใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเบิ่งน้องขุมพันธ์ค่ะพี่น้อง เอาเชียงเชียงมาตั้งพี่ โอเค นี่ค่ะนำบักพริก
ออเดอร์ออกไหม
ออเดอร์ออกไหมค่ะ บักพริกก็ท่านงามงามค่ะพี่น้องพอโอ้สุดยอดเลยค่ะเฮ็ดจังใดยังปลูกหน่วยใหญ่เป็นนี่
โอ้
เฮ็ดจังใดคะ
ก็ปลูกมาแต่จี้ก็น้ำบาดาลชาวบ้านน้ำเพิ่นแล้วปลูกหยอดมาเรื่อยๆบัดนี้พอมาเอาน้ำบาดาลจอเองใส่สองเป่งใส่สองมือแล้วหน่วยเหยาวขลัดขลัดออกค่ะโอ้ยสวรรค์หลาย้
โอ น้ำบาดาลไหมแม่นบ่
จ้า
สุดยอดเลยต้องขอบคุณน้ำบาดาลเนาะ
จ้าจ้า
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณผู้สนับสนุน
ๆ โอ้งามเนาะไอ้ก็ดีใจน้ำปาดนี่ค่ะ
จ้า
เป็นผลผลิตของน้องเตือนใจวรรณาบักพริกน้อยจี
เอาพริกน้อยนี่แหล้วค่ะมันหนักหน่วย
ปาดพวกเป็นตาหนาภูมิใจค่ะพี่น้องปา
ฟ้า ทั่ว
ด
มึงหน่วยถึงน้ำบาดาลแท้บักพริกอะ
นี่แหละโคมพันก็จะซื้อผลผลิตของน้องนี่แหละค่ะ ให้กำลังใจน้องสุดยอดเลยค่ะ งามงามเป็นตาน่าชื่นชมยินดีเนาะเอาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องในเฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่างเฮ็ดแจ่วเฮ็ดไอประดับตกแต่งอหย่างได้เบิดนะคะเนี่ย
จ้า ที่รอให้มันสุกอดบ่ไหวค่ะอยากเก็บมา
โอ้อยากเก็บมาขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ
จ้า
ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๊อดพี่น้อง ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ